สวัสดีค่ะ เล่นเสาอีกละ สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ รวมถึงพ่อพ่อ FC ด้วยนะคะ ก็มาพบกับน้องพูนทรัพย์เช่นเคยค่ะ ที่ช่องพูนทรัพย์ลักกี้นะคะ ก็ต้องขอสวัสดีทั้ง แม่ๆที่อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ เป็นไงพุ่งพุ้ย วันนี้นางก็ มายืนนะคะ ให้กำลังใจแม่ควาน ก็มาทำความสะอาด หลักช้างกันนะคะ มาทางนี้สิคะตุ้ยนุ้ย วันนี้จะมีใครใจดีเนาะพานางเดินเล่นนะคะ ก็มาลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่าจะได้ออกไปไหมวันนี้ สงสารแต่สาวน้อยนะคะ ก็เป็นอีกวันหนึ่ง ที่ผ่านพ้นไปนะคะ ยังไงก็ช่วย เป็นกำลังใจให้สาวพูนทรัพย์กันด้วยนะคะ คุณแม่ก็ได้ พามาดูเวลาที่นางยืนนะคะ ยืนเล่น โอ้โห กัดหัวสับปะรดยังอร่อยเลย ฟินไหมสาว วันนี้ยังไงเดี๋ยวจะดูอีกทีค่ะ ว่าจะมีใครพาไปเดินเล่นบ้างไหมนะ เดี๋ยวจะไปดูตาน้อยอีกทีนะคะ ว่าว่างหรือเปล่า เผื่อจะได้มีภาพดีๆ ภาพเด็ดๆนะคะ น่ารักน่ารัก ให้แม่ๆได้ชมกันบ้างนะคะ จะได้ไม่เป็นห่วงนะคะ อยากให้นางได้เดินเล่นบ้าง แม่ควานก็ได้ไปหาต้น ไปหาไม้ไผ่มาให้นางกินนะคะ วันนี้ได้ใบไผ่ แม่ไม่ได้ไปอยู่ที่ป่าแม่ควานก็ไปตัดใบไผ่มาให้กินนะคะ ก็ได้เปลี่ยนอาหารบ้างนะคะ ช่วงนี้ก็อากาศยังร้อนแม่ควานก็เลยยังไม่ได้เอาให้ตาน้อยมาเปลี่ยนที่ผูกให้นะคะ ร้อนเหลือเกินนะคะ ได้กินอย่างอร่อยเลยค่ะ ชอบนางชอบใบไผ่มาก เขาบอกว่าถ้าช้างไม่สบายหรือว่าเกี่ยวอะไรกับท้อง ก็กินใบไผ่ก็จะรู้สึกดีนะคะ ชอบดูทำตาฟินมากเลย ไม่ว่าจะทำยังไงก็มีความสุขเนาะตุ้ยนุ้ย อันนี้ก็ได้เก็บภาพน่ารักน่ารัก โมเมนต์ที่นางได้กินอร่อยนะคะ เอามาให้แม่ๆได้ชมกันนะคะ แม้เราจะเป็นผู้หญิงก็พยายามหาอะไรของแปลกๆใหม่ๆให้นางได้กินบ้างนะคะ เปลี่ยน อาหารเรื่อยๆ ก็ยังเหลืออยู่ เดี๋ยวยังไงแม่ควานก็จะพยายามไปตัดมาให้อีก แต่ต้นไผ่นี้ถ้าตัดออกมาคือมันจะเหี่ยวเร็วนะคะ ข้อเสียของเขา ไม่สามารถที่เก็บไว้ได้เยอะ ได้นาน อร่อยเลยสาว มีความสุขปะโอ้โห ได้กิน วันนี้ว่าจะให้ควานเจ๋งเอาไปปลูกไว้ให้ก็ไปโรงเรียนก่อนนะคะ ก็เด็กน้อยก็ยังปิดเทอมยังไม่ได้ปิดเทอมนะคะ สอบอยู่ เชียร์ชมเลยตุ้ยนุ้ย เดี๋ยวสักพักหนึ่งก่อนให้ตาน้อยมา พาไปลงน้ำนะคะ เมื่อไหร่จะมีโครงการดีๆเข้ามาสักทีเนาะนี่ ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีควาน แต่ถ้ามีโครงการดีๆเข้ามา ณ ตอนนั้น เราก็พูดได้นะคะ ก็มีคนอยากมาจับ มาดูแลนางต่อไปเยอะพอสมควร เพราะว่านางก็มีงานมีเงินเดือนกินนะคะ ก็อยากฝากแม่ๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมเข้ามาให้กำลังใจน้องพูนทรัพย์นะคะ ช่วยกันกดติดตามกดให้กำลังใจแม่ควานด้วยนะคะ ตามกันเรื่อยๆนะคะ แม้ช่องเราจะไม่เป็นช่องที่ว่าน่าชมน่าดูนะคะ แต่ก็มาให้กำลังใจแม่ควานกับน้องพูนทรัพย์กันด้วยค่ะ กด Subscribe นะคะ กดแชร์แล้วก็กดไลค์กันเข้ามาได้นะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แม่ควานก็ได้ค่ะ1คอมเมนต์ก็เหมือน1กำลังใจให้เสมอค่ะ ขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่ว่าเคยเอื้อเฟื้อช่วยเหลือน้องพูนทรัพย์นะคะ ต้องขอบคุณด้วยค่ะมาดูบรรยากาศช่วงที่นางยืนกินใบไผ่นะคะ อย่างฟินมีความสุขเลย เก็บภาพเล็กๆน้อยๆให้แม่ๆได้ติดตามกันนะคะ เดี๋ยวยังไงเราจะไปเก็บภาพช้างน้อยน่ารักอย่างไพวันแล้วก็สายฝนมาให้แม่ๆชมกันด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่น้องพูนทรัพย์ผ่านพ้นนะคะ แต่ละวันแต่ละวัน ยังไงก็อย่าลืมมาให้กำลังใจช่องน้องพูนทรัพย์กันด้วยนะคะ เวลาช่วง 4 โมง 4 โมงครึ่งนะคะ ประมาณนั้น กับการไลฟ์สดของแม่ควานนะคะ มาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะเป็นการไลฟ์ขายอาหารทุกวันนะคะ หยุดวันอาทิตย์ หยุดวันจันทร์วันหนึ่งนะคะ อาทิตย์หนึ่งจะหยุดวันจันทร์วันหนึ่ง มาทำการไลฟ์ขายอาหารในเวลา 4 โมงครึ่งของทุกวันนะคะ อาจจะมีเลทบ้าง ก็อาจจะเตรียมข้าวของไม่ทันนะคะ ยังไงก็ช่วยกันเข้ามาชมนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องพูนทรัพย์กันด้วยนะคะ กับการไลฟ์ขายอาหารเพื่อสร้างรายได้ให้กับแม่ควาน แล้วก็เพื่อเก็บเป็นทุนในการซื้อหญ้าซื้อสับปะรดให้นางได้กินในช่วงหน้าแล้งนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้แม่ควานกันด้วยนะคะ